สวัสดีค่ะ พบกับครูพนารัตน์แซ่โล้วนะคะ จากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องมหาเวสสันดรชาดกกัณฑ์มัทรีกันต่อนะคะ ซึ่งเรื่องที่เราเรียนเนี่ยนะคะ ต่อจากเมื่อวานเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของวรรณศิลป์ เรื่องของคำศัพท์และข้อความนะคะ ในความเดิมจากตอนที่แล้วนะคะ ที่ครูได้สอนไปก็ถึงที่ตอนที่ว่าพระนางมัทรีนั้นออกไปหาอาหารในป่านะคะ และกลับเข้ามาไม่พบสองกุมาร จึงเศร้าเสียใจมากนะคะ ว่าครั้งนี้จะต้องพลัดพรากจากกันจริงๆเสียแล้วนะคะ มาเข้าสู่วันนี้นะคะ พอพระนางมัทรีนั้นนะคะ กลับมานะคะ ก็เห็นพระเวสสันดรนะคะ ก็เลยสงสัยนะคะ ถามหาสองกุมารว่าสองกุมารนั้นไปไหน ทำไมไม่ออกมานะมาหาแม่ พากันไปเที่ยวอยู่ที่ไหนนะ สิงสาราสัตว์ก็ดุร้ายน่ากลัว ถ้ามาพบเนี่ยมันอาจจะเอาลูกไปกินเป็นอาหารก็ได้ ต่อจากนั้นมานะคะ ในบทนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีคำศัพท์อีกคำหนึ่งนะคะ คำว่ากเรวระนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าซากศพนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ เราจะเห็นว่าโอ้เจ้าแว่นแก้ว อันนี้นะคะ จะเป็นการใช้ภาพพจน์อุปลักษณ์นะคะ ซึ่งในที่นี้จะหมายถึงสองกุมาร เราถอดความมาจากบทนี้จะพูดถึงว่าพระนางมัทรีบอกว่าถึงอย่างไรก็น่าจะได้พบซากร่างกายของลูกบ้าง ไม่เลือดเนื้อจะให้แม่ได้เห็นว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่นะ สุดที่แม่จะคาดแล้วว่าลูกทั้งสองแม่นั้นอยู่ที่ไหน แม่เคยกลับมาได้พบลูกทุกครั้ง แต่ทำไมวันนี้ไม่มาเหมือนทุกวัน หรือว่าลูกทั้งสองจะสิ้นพระชนม์ในป่าแห่งนี้ไปเสียแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ในบทนี้นะคะจะมีคำศัพท์คำว่าค่อนนะ ค่อนนี้แปลว่าตีหรือทุบนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ คำว่าทุเรศนะคะ แปลว่าไกลนะคะ แล้วก็คำว่าสิ้นคิด แปลว่าคิดอะไรไม่ออก อ่าในบทนี้นะคะ พระนางมัทรีก็ถามพระเวสสันดรว่าลูกอยู่ไหนนะ พระเวสสันดรก็ไม่ตอบกลับอะไรเลยนะคะ ทำให้พระนางนั้นกลัดกลุ้มใจมากนะคะ ทุบบบร้องไห้นะคะ รำพันว่าไม่เคยมีครั้งไหนที่ทำให้สุดแค้นใจเท่าครั้งนี้มาก่อนเลย ตั้งแต่จากเมืองมาไกลเนี่ย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากับลูกกับสามี ตั้งใจจะอยู่ด้วยพร้อมหน้ากันในเวลาที่ตกยากอย่างนี้ แต่พอลูกทั้งสองหายไปก็คิดอะไรไม่ออกเสียแล้วนะคะ ต่อมานะคะมีข้อความที่บอกว่าดังเอาเหล็กแดงมาแทงใจให้เจ็บจิตนี่เหลือทนนะคะอันนี้ก็จะเป็นการอุปมาโวหารเดี๋ยวไปดูว่าอุปมายังไงนะคะมีอีกส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะอุปมาเหมือนคนไข้หนักแล้วมีหนำยังแพทย์เอายาพิษมาวางซ้ำให้เวทนานะคะอันนี้ก็เป็นอุปมาเช่นกันเห็นไหมจะมีอุปมาซ้อนกันอยู่นะคะ จากบทนี้นะคะเมื่อแปลความมาจะเห็นได้ว่าพระนางมัทรีเนี่ยถามอย่างไรพระเวสสันดรก็ไม่ตอบแล้วยังทำท่าทางขึงขังไม่พอพระทัยด้วยนะพระนางก็จะยิ่งทุกข์มากขึ้นเหมือนมีคนน่ะเอาเหล็กรนไฟแดงๆนะคะมาแทงที่หัวใจมันเจ็บเหลือเกินเจ็บเกินจะทนแล้วนะคะเหมือนคนไข้ที่อาการหนักมากๆหมอก็ยังเอายาพิษมาให้กินอีกเห็นทีครั้งนี้คงต้องตายแน่ๆแล้วในบทนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีคำศัพท์คำว่าไอสวรรค์ไอสวรรค์นั้นหมายถึงความเป็นเจ้าเป็นใหญ่ ความเป็นพระเจ้าแผ่นดิน อำนาจแห่งพระราชาธิบดี นะคะมีอีกข้อความหนึ่งค่ะจะเป็นเกือกทองฉลองบาทยุคนในข้อความนี้นะคะเป็นการใช้ภาพพจน์อุปลักษณ์นะเกือกทองฉลองพระบาทนั้นก็คือรองเท้านั่นเองรองเท้าในที่นี้ก็หมายถึงผู้ดูแลรับใช้ นะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ ลูกรักดังแก้วตาอันนี้ก็คือเป็นการใช้อุปมานะคะ เปรียบสองกุมารนั้นดังแก้วตานั่นเองนะคะเมื่อเราถอดความออกมานะคะพระนางมัทรีก็รำพึงรำพันบอกว่าเมื่อแรกครั้งที่จากความเป็นใหญ่มามาอยู่ในป่ามีจิตตั้งใจว่าจะดูแลรับใช้พระองค์เปรียบเป็นรองเท้า จนกว่าจะสิ้นบุญไม่เคยมีจิตคิดเป็นอื่นอะไรเลยอนิจจาวาสนาของมัทรีคงจะไม่มีแล้วพระองค์ชิงชังหม่อมฉันเหลือเกินและไม่พูดอะไรสักอย่างอีกทั้งลูกดังแก้วตาก็มาหายไปอีกบทต่อมานะคะจะเห็นได้ว่ามีข้อความหนึ่งที่น่าสนใจนะคะตรงที่ว่าอุปมาเสมือนหนึ่งพฤกษาลดาวันย่อมจะอาสันลงนะคะอันนี้เป็นการใช้อุปมาโวหารนะคะซึ่งเปรียบพระนางมัทรีนั้นเหมือนกับพฤกษาลดาวันพฤกษาลดาวันนี้ก็คือชื่อไม้เถาชนิดหนึ่งนะคะดอกสีขาวออกเป็นช่อแล้วมีกลิ่นหอมเย็นนะคะในที่นี้จะหมายถึงว่าไม้ผลนะคะซึ่งเปรียบว่าเป็นผลนะคะที่ตายเพราะถูกตัดผลออกไปนั่นเองค่ะเมื่อเราถอดความมาบทนี้ก็จะได้บอกว่า พระนางมัทรีนะคะเสียใจนะคะเศร้าโศกมากก็เลยบอกว่านางจะอยู่ไปทำไมนางก็เหมือนกับต้นไม้ที่พอออกลูกออกผลแล้วก็ถูกตัดผลไปก็ต้องตาย บทนี้นะคะแสดงให้เห็นถึงว่าความรักของพระนางนั้นนะคะมีต่อสองกุมารนั้นนะมากเหลือเกินถ้าไม่มีสองกุมารแล้วนางก็ไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะว่าถ้าพระเวสสันดรเนี่ยจะไม่ทรงเลี้ยงนางแล้วจะนิ่งไม่ยอมพูดจาอยู่ทำไมนะคะอย่างนี้นางก็ขอตายอยู่ในป่าแห่งนี้ในบทต่อมานะคะจะเห็นว่ามีข้อความอีกข้อความหนึ่งค่ะ ข้อความที่ว่าจำจะเอาโวหารการหึงเข้ามาหักโศกให้เสื่อมลง ในข้อความนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงว่าพระเวสสันดรนั้นมีไหวพริบปฏิภาณนะคะ ใช้จิตวิทยาทำอุบายว่าแซงบริพาทต่อว่าพระนางมัทรีเพื่อที่จะเบี่ยงเบนให้พระนางมัทรีนั้นโกรธแทนความเศร้าโศกนั่นเองนะคะ ในบทนี้นะคะ พระเวสสันดรก็ได้ฟังพระนางมัทรีรำพึงรำพันนะคะ ว่าเศร้าโศกเสียใจมาก ถ้าหากว่าจะไม่ตรัสอะไรซะเลยนะ ก็ไม่ดีแล้วนะคะ จึงทรงดำริว่าจะใช้ความหึงหวงนั้นมาทำให้ความเศร้าของพระนางมัทรีนั้นหายไป ในบทต่อมานะคะ จะมีข้อความที่น่าสนใจอีกข้อความหนึ่งนะคะ ข้อความว่าเจ้าผู้มีพักอันผุดผ่องเสมือนหนึ่งเอาน้ำทองเข้ามาทาบทับประเทืองผิว ราวกับว่าจะลอยลิ้วเลื่อนลงจากฟ้า อันนี้นะคะ ข้อความนี้เป็นการใช้อุปมาโวหาร คือเปรียบผิวหน้าของพระนางมัทรีนั้น งดงามผุดผ่อง เหมือนเอาน้ำทองเนี่ยมาทานะคะ เหมือนกับนางฟ้าที่ลอยลงมาจากสวรรค์ มีอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่าเบญจางคจริตนะคะ จะหมายถึงเบญจกัลยาณีนะคะ ก็คือหญิงที่มีลักษณะงามห้าประการนะคะ ก็ได้แก่ผมงาม เนื้องาม เนื้องามในที่นี้ก็จะคือนะคะ เหงือกและริมฝีปากแดงงามนะคะ ฟันงาม ผิวงาม แล้วก็วัยงามนะคะ คือดูงามทุกวัยเลยนะคะ เมื่อเราถอดความออกมานะคะ จะพูดถึงว่าพระเวสสันดรนะคะ จึงตรัสว่าดูก่อนพระนางมัทรีผู้ที่มีใบหน้าอันผุดผ่อง เหมือนน้ำทองทาทับเอาไว้ เหมือนนางฟ้าที่ล่องลอยมาจากสวรรค์ ใครได้พบเห็นจะต้องหลงชื่นชม ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะเดินหรือจะยืน ก็งดงามตามแบบเบญจกัลยาณี อีกทั้งยังเป็นหน่อเนื้อกษัตริย์ด้วย อันนี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีลีลาในการประพันธ์นะคะ ก็คือสรจนีนะคะ ซึ่งเป็นบทชมความงามของพระนางมัทรีนั่นเองค่ะ อันนี้ข้อความต่อมานะคะ อันนี้ก็เราจะถอดความมาว่าพระเวสสันดรนะคะ ก็ตัดพ้อต่อว่านะคะว่าเพิ่มเติมว่าเมื่อเช้าตอนจะเข้าป่าก็ทำท่าน่าสงสาร ประหนึ่งว่าจะเข้าไปไม่ได้ ทำมาเป็นร้องไห้ฝากลูก แต่พอเข้าป่าลับตาไปแล้ว ประหนึ่งว่าจะลืมลูกลืมผัว พอมืดถึงจะได้กลับมา แล้วทำมาบีบน้ำตาว่าลูกหาย ใครจะไม่รู้ความคิดของผู้หญิง ถ้าแม้เจ้ารักลูกและห่วงลูกจริงๆ เหมือนที่พูดไว้ ก็จะต้องรีบกลับมาตั้งแต่วัน บทต่อมานะคะ มาดูคำศัพท์ก่อน มีคำศัพท์คำว่าฤาษีนะคะ ฤาษีในที่นี้ก็หมายถึงว่านักบวชพวกหนึ่งนะคะ ที่มีมาก่อนพุทธกาล สละบ้านเรือนออกมานะคะ บำเพ็ญพรตอยู่ แสวงหาความสุข มีอีกคำหนึ่งค่ะ คำว่าวิทยาธรนะคะ ก็จะหมายถึงเทพบุตรพวกหนึ่งนะคะ มีวิชาอาคม จำแลงตัวอยู่ แล้วก็เหาะเหินเดินอากาศได้ ส่วนอีกคนหนึ่งนะคะก็คือคนทันนะคะก็คือชาวสวรรค์พวกหนึ่งที่มีความชำนาญในวิชาขับร้องและดนตรีนะคะ ส่วนเทพารักษ์ค่ะจะเป็นเทวดาผู้อารักษ์สถานที่หรือว่าต้นไม้นะคะในบทนี้นะคะพระเวสสันดรก็ยังว่ากล่าวอยู่นะคะว่าพระนางมัทรีนะคะหรือว่าเจ้ายังเที่ยวเพลิดเพลินชมนกชมไม้ในป่าที่มีมากมายอีกทั้งในป่าเนี่ยยังมีฤาษีวิทยาธรคนทันเทพารักษ์นั้นล้วนรูปงามเห็นแล้วอดมองไม่ได้บทต่อมานะคะะมีข้อความที่น่าสนใจข้อความหนึ่งนะคะ ตรงที่ว่า
อุปมาเสมือนหนึ่งภุมรินบินว้าว่อน เที่ยวซับซาบเอาเกสรสุคนธมาเลศ
พบดอกไม้อันวิเศษต้องประสงค์หลงเคล้าคลึงรสจนลืมรังนะคะอันนี้นะคะในบทนี้จะมีการใช้อุปมานะคะอุปมาพระนางมัทรีนั้นเหมือนกับแมลงภู่นะคะมาดูต่อนะคะ
คำว่าสุคนธมาเลศค่ะ มาจากคำว่าสุคนธะ ซึ่งหมายถึงเครื่องหอม และคำว่ามาเลศนั้นหมายถึงดอกไม้ค่ะ มาจากคำว่ามาลี ซึ่งเติมสอเข้าข้างท้ายนะคะ โดยเปลี่ยนสระอีเป็นสระเอ วิธีการนี้เรียกว่าสอเข้าลิลิตค่ะ นิยมใช้ในการแต่งคำประพันธ์
ในบทนี้นะคะก็ถอดความมาได้ว่าพระเวสสันดรนะคะก็ต่อว่าว่าหรือว่าเจ้านั้นไปพบผลไม้ประหลาดรสชาติดีไม่เคยกินเจ้าก็หลงชิมอยู่จึงกลับมาช้าเปรียบเหมือนกับแมลงภู่ผึ้งเที่ยวบินไปเชยชมความหวานของเกสรดอกไม้พอพบดอกไม้ที่วิเศษน่าหลงไหลก็หลงเคล้าคลึงจนลืมกลับรังเหมือนกับข้าวเถื่อนแล้วเจ้าก็ลืมพระได้หน้าแล้วก็ลืมหลังอันนี้เห็นไหมคะว่ามีการใช้สุภาษิตโบราณมานะคะเข้าเถื่อนแล้วลืมพระนะซึ่งจริงๆแล้วบทนี้นะคะจะแสดงให้เห็นถึงว่าเป็นการเปรียบเทียบจริงๆแล้วตามขนบของการแต่งวรรณคดีนั้นแมลงภู่ผึ้งนั้นนะคะจะเปรียบเหมือนผู้ชายแต่ในบทนี้พระเวสสันดรเอาแมลงภู่ผึ้งนั้นเปรียบนะคะเป็นพระนางมัทรีนะซึ่งเป็นการต่อว่าที่รุนแรงมากนะคะที่เป็นหลงเชยชมกับความหวานของดอกไม้นะคะ บทต่อมาจะมีคำว่าหน่อกษัตริย์นะคะหน่อกษัตริย์ก็หมายถึงเชื้อสายกษัตริย์ในที่นี้มีความหมายถึงพระนางมัทรีผู้เป็นธิดาของกษัตริย์มัทราชนะคะพระเวสสันดรนะคะก็ต่อว่าต่อนะคะว่าอันตัวเจ้านั้นน่ะก็เป็นหน่อเนื้อกษัตริย์จะไปไหนมาไหนก็เคยมีแต่กลดกั้นบังแสงอาทิตย์ให้ เจ้าก็หลงเพลิดเพลินกับแสงเดือน แสงดาว และน้ำค้างจนพอใจแล้ว พอกลับมาก็มาขึ้นเสียงโวยวายว่าลูกหายไปไหน ในบทต่อมานะคะ จะมีข้อความที่ว่า เออนี่เจ้ามิหมายว่าใครๆไม่รู้ทันกระนั้นกระมัง อันนี้นะคะ เป็นคำถามเชิงวาทศิลป์ค่ะนะคะ พระเวสสันดรถามแต่ว่าไม่ได้ต้องการคำตอบเป็นการตัดพ้อต่อว่าพระนางมัทรีนะคะ มีคำว่าชีค่ะ ชีในที่นี้ก็คือนักบวชนะคะ หมายถึงพระเวสสันดรนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ถอดความมาจากบทนี้นะคะ พระเวสสันดรก็ตอบว่าเจ้าคงคิดว่าใครไม่รู้ทันเจ้าใช่ไหมนะ หรือว่าเจ้าเห็นพี่เป็นนักบวชจึงคิดจะทรยศทอดทิ้งพี่ เจ้าเป็นเพียงเมียควรหรือที่จะมาหมิ่นกันได้ ถ้าแม้นอยู่ในวังเหมือนแต่ก่อนนะ เจ้ากระทำเช่นนี้ กายของเจ้าจะขาดลงด้วยมือขวาของพี่นี่แหละ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะถึงแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปเรียนรู้กันในเนื้อเรื่องต่อ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน